สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่น้องที่มีโอกาสเปิดคลิปวิดีโอนี้ขึ้นฟังขอบคุณค่ะ วันนี้ก็จะมาหนุนจิตชูใจพี่น้องทุกท่านอีกวาระหนึ่งนะคะ ต่อจากเมื่อ เอ่อวานนี้เองนะคะ ก่อนที่ดิฉันจะหนุนใจเกี่ยวกับพระคำของพระเจ้า ขอช่วงเวลานี้ขออธิษฐานถึงกับพระองค์ พี่น้องท่านใดที่เป็นคริสเตียนผู้ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระบิดา ปรารถนาจะอธิบายอธิษฐานกับพระบิดา เรียนเชิญค่ะ โอ้พระบิดาที่แสนดี พระบิดาผู้ยิ่งใหญ่ พระบิดาผู้สร้างฟ้าสร้างสวรรค์และแผ่นดินโลก พระบิดาเป็นแพทย์ผู้รักษาโรคทุกโรคให้หายขาดและหายสนิท พระบิดาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด พระองค์ทรงเทพระพรให้ ส่งพระบุตรองค์เดียวพระองค์ทรงมาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน เพื่อชำระบาปให้มนุษย์ทั้งโลก โดยพระผู้นั้นคือพระเยซูคริสต์เจ้าที่ทรงหลั่งพระโลหิตเพื่อชำระบาปให้คนทั้งโลก ขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระบิดาที่มีความรักต่อข้าพระองค์และประชากรของพระองค์ ขอบคุณที่พระองค์ทรงเจิมสติปัญญาให้ข้าพระองค์และประชากรของพระองค์ ให้เห็นทางสว่างหนทางที่พระองค์ทรงเทพระพรให้ ขอบคุณพระบิดา ที่พระบิดาทรง ชำระความสะอาดให้เกิดขึ้นในขณะนี้ เพื่อข้าพระองค์จะได้บันทึกเสียงลงไปในคลิปเพื่อจะแผ่เพื่อจะเป็นที่โปรดปรานแก่น้ำพระทัยของพระบิดา และเพื่อถวายเกียรติแด่พระบิดา และให้ผู้ที่เข้ามารับฟังเปิดใจกว้างยอมรับบิดาในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขออนุญาตอ่านปฐมกาลบทที่หกข้อที่สิบเอ็ด ให้พี่น้องทุกท่านที่ได้เปิดคลิปนี้ฟังเลยนะคะ คนทั้งโลกเสื่อมทรามไปเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้า และแผ่นดินก็เต็มด้วยความโหดร้าย ได้ยินประโยคเหล่านี้ไหมคะ คนทั้งโลกเสื่อมทรามไป ยิ่งยุคปัจจุบันเนี่ยความเสื่อมทรามเยอะขึ้นมากๆเลย เฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าและแผ่นดินก็เต็มไปด้วยความ โหดร้าย พระเจ้าทอดพระเนตรแผ่นดินก็ทรงเห็นว่าเสื่อมทราม เพราะมนุษย์ทั้งหมดประพฤติตนเสื่อมทรามบนแผ่นดิน นี่ในยุค สมัยโนอาห์นะคะ นี่สายพระเนตรที่พระบิดามองลงมาเนี่ยโอ้พระบิดาก็ยัง เศร้าพระทัยนะ พระบิดาใช้คำว่าโหดร้าย เสื่อมทราม นะคะ อืมอ่านปฐมกาลบทที่หกข้อสิบสามต่อเลยค่ะ พระเจ้าจึงตรัสแก่โนอาห์ว่าเราจะให้มนุษย์ และสัตว์ทั้งปวงสิ้นสุดต่อหน้าเรา นี่คือพระดำรัสของพระบิดาเลย พระบิดารักมนุษย์นะคะ แต่ความบาปความชั่วของมนุษย์ทั้งหลายเนี่ย มันมันถึงที่สุดแล้วต่อหน้าพระบิดาพระบิดาก็เลย ต้องตัดสินใจตัดใจ ด้วยเหตุว่าแผ่นดินโลกเต็มด้วยความโหดร้ายเพราะการกระทำของมนุษย์ ดูเถิดเราจะทำร้ายพวกเขา พร้อมกับแผ่นดินโลก พระองค์ตัดสินใจที่จะทำลายมนุษย์พร้อมแผ่นดินโลกแล้วนะคะ เพราะพระองค์ทรงสลดใจกับการกระทำของมนุษย์จริงๆ มนุษย์ผิดบาปขึ้นทุกวันทุกวันแล้วก็ไม่สำนึก ไม่นึกย้อนไปหาพระบิดาเลย ไม่มีจิตใจที่จะเชื่อฟังพระบิดาอีกต่อไปแล้ว นะคะ ปฐมกาลบทที่หกข้อสิบสี่ เจ้าจงต่อเรือด้วยไม้สนโกเฟอร์ แล้วทำเรือเป็นห้องๆ และยาชันทั้งข้างในข้างนอก จงต่อเรือนั้นตามแบบนี้คือยาวหนึ่งร้อยสามสิบสามเมตร กว้าง ยี่สิบสอง เมตร สูง สิบสาม เมตร จงทำช่องสำหรับเรือให้เสร็จโดยให้ห่างจากข้างบน สี่สิบสี่ เซน จงตั้งประตูเรือที่ด้านข้าง และทำดาดฟ้าชั้นล่าง ชั้นที่สอง ที่สาม เพราะดูเถิด เราเองจะเป็นผู้ทำให้น้ำท่วมแผ่นดิน เพื่อทำลายมนุษย์และสัตว์ ใต้ฟ้าที่มีลมปราณทุกสิ่งที่อยู่บนแผ่นดินจะตายสิ้น เห็นไหมคะ อ่านแล้วเนี่ย โอ้โห ทึ่งไหมคะ ทึ่งในอัจฉริยภาพของพระบิดาไหมคะ พระองค์เป็นวิศวกรนะคะเนี่ย พระองค์ ออกสเปคเรือให้กับโนอาห์เลย ออกสเปค ออกโครงสร้าง ออกรูปแบบให้โนอาห์ไปปฏิบัติ ไปสร้างเรือที่พระองค์จะทรงให้ โนอาห์และครอบครัว และก็สัตว์ที่พระองค์จะสงวนไว้ให้รอดชีวิตจากการที่พระองค์จะให้น้ำท่วมโลก นี่เห็นเห็นอาชีพใหม่เพิ่มไหมคะ ที่พระบิดาทรงโปรดให้เนี่ย ฟังแล้วทึ่งนะคะ อย่างล่าสุดเนี่ยเรียนตรงๆเลยว่าเห็นข่าวที่เขาบอกว่าอะไรคะ ที่มีการวิวัฒนาการที่ว่าต่อไปเนี่ยรถเนี่ยจะไม่ต้องวิ่งบนถนนแล้วจะวิ่งบนอากาศได้ สมัยก่อนถ้าไม่รู้จักพระบิดาหรือยังไม่เข้าเอ่อมาสัมผัสกับน้ำพระทัยของพระบิดาก็โอเคอาจจะมองดูว่ามันก็ยิ่งใหญ่เนาะมันก็น่าอัศจรรย์แต่ณตั้งแต่มารู้จักพระบิดาเชื่อพระบิดาเดินตามทางพระบิดาและศึกษาพระคำพระวจนะของพระบิดาแล้วเหตุการณ์ในอนาคตข้างหน้ามันจะยิ่งใหญ่กว่าเหตุการณ์พวกนี้มันดูมันจิ๊บจ้อยมันเล็กน้อยไปในสายตาดิฉันเลยขอโทษนะในสายตาข้าพระองค์เลย เพราะข้าพระองค์เชื่อมั่นในพระบิดาเชื่อมั่นในศักยภาพพระบิดาเชื่อมั่นว่าพระบิดาทรงปรีชาสามารถสูงสุดเหนือกว่ามนุษย์ทั้งโลกทุกสิ่งทุกอย่างที่มนุษย์สร้างมาได้ถ้าพระองค์ไม่โปรดให้เกิดมันจะไม่มีวันเกิดขึ้นอย่างเด็ดขาดแน่นอนการันตีได้เลยและต่อไปเนี่ยซึ่งถ้าความอัศจรรย์ของพระบิดาถ้าพระบิดาจะเปิดให้มนุษย์ทำ machine time machine เนี่ยพระองค์ก็สามารถเทพระพรให้ได้ถ้าพระองค์จะปรารถนาให้มันเกิดขึ้นคุณจะย้อนเวลาไปดูอดีตไปดูอนาคตไปดูที่ประทับของพระบิดาพระบิดาก็เทพระพรให้ได้ถ้าพระองค์ปรารถนาจะให้มันเกิดขึ้นฉะนั้นเรื่องอัศจรรย์ในโลกใบนี้ดิฉันบอกเลยว่า เออขอโทษนะข้าพระองค์บอกได้เลยว่าไม่หวั่นไหวไม่ไม่ไม่ตื่นเต้นดีใจไปกับเหตุการณ์พวกนี้แหละ มันชินหูชินตาและและบอกเลยว่าเพราะยิ่งรู้ว่าฤทธิ์อำนาจของพระบิดายิ่งใหญ่ขนาดไหนและรู้เลยความอัศจรรย์ที่จะเกิดบนโลกใบนี้มันไม่ได้หลุดรอดไปจากน้ำพระทัยของพระบิดาได้เลย มันเป็นฤทธิ์อำนาจที่พระบิดาเทให้มนุษย์ค่ะ ถ้าพระบิดาไม่โปรดให้มันเกิด การันตีว่ามันไม่มีทางเกิดขึ้นให้มนุษย์ได้ชิมรสความอัศจรรย์เหล่านี้เลย มนุษย์หลายคนที่ยังไม่เชื่อพระบิดาก็อาจจะดูว่ามันยิ่งใหญ่อัศจรรย์ มนุษย์ที่ หลงหายจากทางของพระบิดาไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนหลงหายไม่ว่าจะประชากรที่ยังไม่รู้จักพระบิดาเนี่ยเขาจะมองดูว่าเป็นการอัศจรรย์ แต่ถ้าเป็นคริสเตียนเนื้อแท้ของพระบิดาแล้วบอกได้คำเดียวเลย เบสิกมากเลยค่ะ พื้นๆบอกได้เลยค่ะว่าพื้นๆขออนุญาตอ่านพระคัมภีร์ต่อเลยนะคะ ค่ะ เมื่อกี้ไม่แน่ใจว่าอ่านไปถึงข้อข้ออ่ะโอเคปฐมกาลบทที่หกข้อสิบแปดเลยนะคะแต่เราจะตั้งพันธสัญญาของเราไว้กับเจ้า เจ้าจะเข้าอยู่ในเรือทั้งตัวเจ้าบรรดาบุตรของเจ้าภรรยาของเจ้าและบรรดาบุตรสะใภ้ของเจ้า จงนำสัตว์ตัวผู้และตัวเมียทุกชนิดอย่างละคู่จากสัตว์ที่มีชีวิต จากสัตว์ที่มีชีวิตทั้งปวงเข้าไปไว้ใน เรือ สักครู่นะคะ เอ่อขอโทษนะคะ อืมข้ามโฆษณานิดนึงค่ะโอเคค่ะ เอ่อจงนำสัตว์ตัวผู้และตัวเมียทุกชนิดอย่างละคู่จากสัตว์ที่มีชีวิต ทั้งปวงเข้าไปไว้ในเรือเพื่อให้มีชีวิตรอดอยู่กับเจ้า นกตามชนิดของมันสัตว์ตามชนิดของมัน สัตว์เลื้อยคลานบนแผ่นดินตามชนิดของมันทุกชนิด อย่างละคู่จากสัตว์ทั้งปวงต้องมาหาเจ้า เพื่อให้ มีชีวิตอยู่ได้ มาถึงตรงนี้แล้วอยากจะหนุนใจพี่น้องคริสเตียนแต่ละท่านแล้วก็พี่น้องทุกท่านที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าลองลองฟังในสิ่งที่พระเจ้าเทพระพรให้หนุนใจนะคะ สัตว์ทุกชนิด ที่พระองค์ทรง สงวนไว้ให้ขึ้นเรือโนอาห์เนี่ยลองสังเกตดีๆนะคะ สัตว์ทุกชนิดบนโลกใบนี้เกือบทุกเผ่าพันธุ์เลยนะคะเวลาเขาเป็นตัวอ่อนเนี่ยลองสังเกตตัวอ่อนที่เขาอยู่ในครรภ์มารดาของเขาอะ เอ่อรูปลักษณ์ของเขา จะเหมือนกันหมดเลยแม้แต่ตัวเราที่เป็นมนุษย์ ลองไปสังเกตดีๆนะคะสปีชีส์เริ่มต้นน่ะอยู่ในครรภ์มารดาของสัตว์แต่ละชนิดเนี่ย มันจะเหมือนลูกออสมันจะเป็นตัวอะไรไม่รู้ใสๆเป็นคล้ายๆ เป็นวุ้นนะคะแล้วค่อยๆเติบโตเติบโตก็เริ่มจะมีหางมนุษย์ก็มีหางอยู่ในครรภ์มารดานะคะและหางก็ค่อยหดหดหดก็กลายเป็นก้นกบเมื่อคลอดออกมาและสัตว์หลายๆชนิดบางชนิดก็มีหางหลังจากคลอดออกมาแล้วบางชนิดก็หางก็จะหดไปหลังจากคลอดมาอันนี้คือคือจากสังเกตเลยนะคะก็มีความรู้สึกว่าอยากหนุนใจเลยว่าลองไปสังเกตดูนี่ความมหัศจรรย์ที่พระเจ้าเทพระพรให้มนุษย์แล้วที่สังเกตอีกอย่างหนึ่งพระบิดาเทพระพรให้สัตว์ทุกอย่างบนโลกใบนี้ เป็นวัฏจักร ปลาเล็ก ขอโทษปลาใหญ่กินปลาเล็ก สัตว์ใหญ่กินสัตว์เล็ก แล้วมันเป็นวัฏจักรอะไรมันมีมากเกินไป พระองค์ก็จะส่งสารพัดสัตว์ให้มันมันเป็นวงโคจรที่จะมากำจัดกันเอง ให้มันสมดุลโดยที่จริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์ไม่ต้องทำอะไรเลย ถ้าเชื่อพระเจ้านะคะ ไม่ต้องมีที่กำจัดขยะ ไม่ต้องมีอะไร ไม่ต้องไปสรรหาอะไรที่มันทำให้เป็นขยะบนโลกใบนี้จริงๆพระบิดาน่ารัก พระบิดาทรงเทพระพรให้มนุษย์ทุกรูปแบบเลย พระองค์เตรียมความพร้อมให้มนุษย์ทุกอย่างเลย เพื่อกำจัดอะไรที่มันไม่สมดุลเนี่ย พระองค์จะจัดสรรให้มันสมดุลทุกรูปแบบเลย ศึกษาพระวจนะดีๆค่ะ และทุกสิ่งทุกอย่างที่พระบิดาเทพระพรให้มนุษย์เนี่ย พระองค์ทรงรู้ล่วงหน้าเสมอ สังเกตดูดีๆนะคะ อันนี้อาจจะอาจจะไม่ใช่ความปรารถนาของพระบิดาอาจจะเป็นความเชื่อส่วนตัวนะคะ แต่ถึงเป็นความเชื่อส่วนตัวก็มีความรู้สึกมันก็จะต้องมาจากน้ำพระทัยของพระองค์อ่ะ ไม่งั้นพระองค์ไม่แตะให้พูดในวันนี้ ถามว่าเรื่องใครคะ คนที่ผลิตหลอดไฟอะค่ะ ถ้าดิฉันจำไม่ผิดน่าจะเป็นเอดิสันมั้งคะ เอดิสันผลิตหลอดไฟหรือเปล่าคะ ถ้าถ้าผิดพลาดก็แนะนำมาด้วยนะคะ ที่เขาผลิตเขาใช้ความพยายาม คือเขาใช้คำว่า ผิดหวังคือประสบความล้มเหลวสักหมื่นครั้ง สำเร็จแค่ครั้งเดียวก็เกินพอ อันนี้โอเคเข้าใจได้ แต่บอกเลยเนี่ยสิ่งที่พระบิดากำลัง รอดูไง พระองค์ทรงดูว่าควรจะให้หลอดไฟมนุษย์ใช้ไหม ควรจะให้สิ่งเหล่านี้ให้มนุษย์ไหม พระองค์ก็ทดสอบหลายครั้ง เพราะว่าการที่จะให้เลยทันทีเนี่ย มนุษย์อาจจะไม่เห็นคุณค่าของมัน ถามแล้วย้อนไปยุคของฟาโรห์ถามว่าพระองค์ต้องการให้ทุกคนบนโลกใบนี้เห็น ฤทธานุภาพของพระองค์ พระองค์ถึงทำให้ฟาโรห์จิตใจแข็งกระด้าง กว่ากว่าที่ชนชาติอิสราเอลจะออกจากอียิปต์ได้ เนี่ยเป็นขั้นตอนที่พระองค์ค่อยๆเทพระพรและให้มนุษย์ในยุคปัจจุบันเนี่ยที่หลังจากเหตุการณ์ในปฐมกาลเนี่ยได้เห็นการอัศจรรย์หรือการฤทธิ์อำนาจของพระบิดาที่พาประชากรพระองค์ออกมาจากแผ่นดินอียิปต์ได้ ด้วยเหตุอัศจรรย์หลายๆอย่าง รวมทั้งเนี่ยที่ว่าหลอดไฟพระองค์ก็ฝากจะให้สำเร็จได้ก็ไม่ได้แค่ครั้งสองครั้ง ก็ต้องทดลองแบบมีผิดพลาดบ้างไม่ผิดพลาดบ้าง อันนี้เป็นน้ำพระทัยของพระบิดาจริงๆ ดิฉันกล้าการันตีแล้วยืนยันเลยว่านี่เป็นน้ำพระทัยของพระบิดาที่เทพระพรมาให้มนุษย์ ถ้าไม่มีพระองค์เพราะพระองค์ไม่ทรงอนุญาต เหตุการณ์ที่คนทั้งโลกเนี่ยเห็นว่ามันอัศจรรย์มันยิ่งใหญ่แล้วมันเกิดขึ้นได้ด้วยน้ำมือมนุษย์เนี่ยจริงๆแล้วจากน้ำพระทัยของพระบิดาล้วนๆค่ะ จากพระบิดาล้วนๆ ถ้าไม่มีน้ำพระทัยพระบิดาเหตุการณ์พวกนี้ไม่มีวันเกิดขึ้นในโลกใบนี้แน่นอน ข้าพระองค์กล้าการันตีด้วยจิตวิญญาณของข้าพระองค์เองเลย ขอบคุณพระบิดาขอบคุณพระองค์ แล้วในการครั้งนี้พระวจนะจริงๆเนี่ยพระบิดาก็คงอยากจะให้มนุษย์ทั้งโลกรู้ความจริงว่าน้ำพระทัยของพระองค์คืออะไร พระองค์อยากให้มนุษย์ทั้งโลกกลับคืนหาพระองค์นะคะ และการที่จะให้มนุษย์ทั้งโลกกลับคืนหาพระองค์ได้ก็ต้องรู้จักจุดเริ่มต้น เมื่อมีจุดเริ่มต้นมันก็จะมีจุดจบ จุดมันก็จะวนเป็นลูปเป็นวงกลมไปหาจุดเริ่มต้น ทีนี้จุดเริ่มต้นที่พระองค์ย้ำเลยค่ะ มนุษย์ผิดบาปเพราะความไม่เชื่อ หลายๆคนในยุคปัจจุบันหรือคนแม้แต่คนที่เอ่อสอนพระวจนะก็เหอะ ก็คงคิดอยู่ในใจเอ๊ะทำไมแค่ความไม่เชื่อพระเจ้าแล้วมนุษย์ต้องรับความผิดบาปมันจนถึงทุกวันนี้บางคนก็คาใจอยู่ในจิตใจนะคะอันนี้ก็หนุนจิตชูใจให้เลยค่ะไม่ต้องคาใจค่ะความไม่เชื่อฟังเนี่ยมันเป็นเหตุผลอันร้ายแรงที่สุดและมันแสดงผลจนมาปัจจุบันได้เลยเห็นชัดเจนกับการที่ไม่เชื่อฟัง คุณไม่เชื่อฟังคำสั่งพ่อแม่คุณไม่เชื่อฟังคำสั่งสิ่งที่พ่อแม่สอนคุณในแง่ของมนุษย์นะ ผลที่ตามมาก็เป็นผลลบและเหตุการณ์หลายๆอย่างเพราะคำว่าไม่เชื่อฟัง นักเรียนไม่เชื่อฟังครูบาอาจารย์ เห็นชัดเจนค่ะผลลบหรือผลร้ายที่ตามมามันยิ่งใหญ่มากเหมือนที่พระบิดาตรัสเลยมนุษย์ผิดบาปเพราะไม่เชื่อฟังพระองค์ และเหตุการณ์ที่มันวิ่งวิ่งอยู่ในโลกใบนี้เหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์เป็นการวิ่งของซาตานความบาปที่อยู่บนโลกใบนี้เพราะจุดเริ่มต้นคือไม่ฟังและไม่เชื่อ และหลังจากนั้นมาเมื่อจิตใจที่ไม่ฟังและไม่เชื่อพระเจ้าเนี่ยมันพา ถ้าพูดหยาบๆก็ไม่อยากพูดนะมันจะพาความเดือดร้อนความวุ่นวายความวิบัติทั้งหลายกลับมาหาเลยขอบคุณพระองค์ค่ะที่พระองค์เทพระพรให้ข้าพระองค์ในวันนี้ที่ได้เจอเอ่อได้ได้แบ่งปันแบ่งปันพี่น้องทุกท่านในคลิปนี้ขอบคุณพระบิดาค่ะข้าพระองค์อธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูเจ้าเอเมนขอบคุณพระบิดาขอบคุณพระองค์ขอบคุณในน้ำพระทัยที่พระองค์ทรงเทพระพรให้ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน วันนี้ก็ขออนุญาตนะคะพี่น้องท่านใดที่ฟังคลิปนี้แล้วอยากเปิดใจรับพระเจ้าขึ้นมาและจะได้รับความรอดและชีวิตสันติสุขและก็ได้รับความ เอ่ออัจฉริยภาพที่พระเจ้ามีให้และมีให้คุณและมีให้มากๆเลยคุณรู้ไหมคะถ้าคุณเชื่อพระเจ้าและปฏิบัติตามน้ำพระทัยของพระเจ้า คุณจะมีรายได้เข้ามาแบบ ไม่ไม่นับไม่ถ้วนขนาดนับคุณจะมีความสุขกับการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้เลยแบบหลั่นล้าเลยค่ะใช้คำว่าหลั่นล้าได้เลยถ้าคุณ เชื่อพระองค์เต็มร้อย ขอประกาศให้รับเชื่อเลยนะคะถ้าใครอยากเปิดใจสัมผัสกับพระเจ้าแล้วอยาก เอ่อลองพิสูจน์สิ่งที่ดิฉันพูดไปว่าจริงหรือไม่จริง ข้าพระองค์ สารภาพว่าข้าพระองค์เป็นคนบาป ข้าพระองค์ข้าพระองค์เชื่อว่าพระบิดาเป็นพระบิดาผู้สร้างฟ้าสร้างสวรรค์และแผ่นดินโลกพระบิดาเป็นผู้ที่สร้างจักรวาลและพระบิดาทรงยิ่งใหญ่อัศจรรย์สิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ถูกสร้างด้วยน้ำมือของพระบิดาทั้งสิ้นมนุษย์ที่ว่ายิ่งใหญ่แล้วก็ไม่ผ่านน้ำพระทัยของพระบิดาขอบคุณพระบิดาที่พระบิดาทรงรักและทนุถนอม ประชากรของพระองค์ทั้งโลก ตลอดเวลาขอบคุณที่พระบิดาส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ ลงมาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนสละพระโลหิตเพื่อชำระบาปให้คนทั้งโลกพระบุตรองค์นั้นชื่อพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงฟื้นพระชนม์หลังจากนั้นสามวันพระองค์ทรงฟื้นพระชนม์ รับด้วยปากเชื่อด้วยใจ เอ่อขอบคุณที่พระบิดาทรงชำระบาปให้ข้าพระองค์และประชากรของพระองค์ ขอบคุณพระบิดาในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน และหลังจากนี้ข้าพระองค์ยินดีที่จะรับเชื่อและจุ่มน้ำบัพติศมาเพื่อชำระตัวหนังเก่า และเป็นตัวหนังใหม่เพื่อเดินทางเดินตามทางพระองค์ ตามน้ำพระทัยพระองค์เพื่อจะพบแสงสว่างที่พระองค์ทรงเทพระพรและปูทางต้อนรับข้าพระองค์ไว้ใน น้ำพระทัยของพระบิดาขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน